สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ ตอนนี้ก็ยังสับหน่อไม้อยู่นะคะ <coughs> ฝนตกหนักนะคะวันนี้ โหโชคดีมากๆ <coughs> ชักล่องเกียมปลูกป่าเสร็จ ตอนเย็นก็โทรไปบอกคนงานว่า ชักล่องมันให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ชักล่องปลูก ป่าให้ด้วย เสร็จเรียบร้อย ให้หาคนมาช่วยปลูก เขาบอกโอ้โห ขออีกเวลาอีกสองวันได้ไหม ขอเวลา ได้ แต่บาลังพยอมก็คงจะต้องลงมือปลูกก่อนพรุ่งนี้ แต่จะได้กี่ต้นนั้น ต้องดู สภาพร่างกายวันนี้ก็ เหนื่อยทั้งวันเดินตากแดดทั้งวันเลยนะคะ เสื้อแขนยาวก็ไม่ได้ใส่ <coughs> เพราะว่าอากาศร้อนจัด ใส่แล้วจะเป็นลมนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยสบาย ก็ยังไม่ค่อยหายดีด้วย ก็ วิ่งเข้าวิ่งออก ร่ม กับในไร่นะคะ ในสวน ไปบอกให้เขา ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ทำตรงนู้นตรงนี้นะคะ การทำงานถ้าเราไม่ได้ทำด้วยตัวเองนี้ก็ คือ ต้องเกาะติดสถานการณ์เลยนะคะ ไม่งั้นไม่ได้ดังใจเรานะคะ ทำงานอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราใช้ลูกน้องใช้คนงาน ใช้เพื่อนร่วมงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในสถานการณ์ที่เราเป็นเจ้าของ เราจะต้องคอยควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิดถ้าละเลยก็ เหมือนทั่วๆไปคือเช้าชามเย็นชามนะคะ ขนาด บาลังพยอมให้หุงข้าวให้น้องหมา ไม่รู้ว่ากี่วันมาหุงให้ครั้งหนึ่ง แล้วก็หมาโดนยาเบื่อไปอีก สองตัว ตอนนี้เหลือน้องคนสวย เป็นหมาเด็ก อยู่ตัวเดียว นอกจากนั้นหายหมด แล้วก็ยังเหลือ เจ้าเลอะเทอะ เจ้าไข่ต้ม แม่ชบา แม่หมาใหญ่ แล้วก็หมาที่ เขาเอามาปล่อยหรือว่าเป็นหมาที่เป็นหมาที่หลงอยู่ตามป่า แล้วก็มาคลอดลูกพวกเด็กๆก็ยังอยู่ แต่เจ้ามูมูหายไปนะคะ กลับมาเที่ยวนี้เจ้ามูมูหายไป ก็ ตอนนี้ก็ทุกอย่างก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มปลูกป่าฝนลงมาเริ่มปลูกป่า แล้วก็ทั้งลูกสาวก็ เริ่มสุขภาพดีขึ้น หายเจ็บ ไข้ได้ป่วย ขาที่รถล้มมาก็ ปกติแล้วนะคะ คือไม่มีการอักเสบหรือว่าการเจ็บแล้ว ก็เรียกว่า สุขภาพกายก็ดีขึ้น สุขภาพจิตก็ดีขึ้น ก็ ให้เขาอยู่ทำงาน เราก็กลับมาทำงานบริหารงานของบ้านไร่ต่อนะคะ พอดีกลับมาก็หน่อไม้ขึ้นเยอะ แล้วก็ ต้อง วิ่งไปดูสวนป่า แล้วก็หาคนหารถ มา ชักล่อง เพราะจะไม่ขุดปีนี้จะไม่ขุดใช้ชักล่องจะลึกมาก ลึกเลยหัวเข่าอีกนะคะ ถ้าเราเดินในร่อง เราก็สามารถที่จะกลบในร่อง ถ้าเกิดฝนตกน้อย แต่ก็ตก น้ำจะไม่ไหลไปไหนก็จะขังในร่อง ก็จะได้ความชื้น ถ้าฝนทิ้งช่วงไปสักอาทิตย์หนึ่ง น้ำในร่องแห้งก็ยังชุ่มชื้นอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นระบบ <coughs> ที่บ้านไร่วังพยอมได้จัดการใหม่นะคะ ก็ศึกษาด้วยตัวเองทดลองด้วยตัวเองมาตลอด ล้มลุกคลุกคลานมาหลายปีนะคะ กว่าจะสร้างสวนป่าได้ <coughs> อย่างที่ลงคลิปไปนะคะ ก็ แก้สถานการณ์หลายแบบ จนกว่าจะ ถึง จุดหมายปลายทางที่เราหวังวาดไว้นะคะ ก็ใครจะเอาไปเป็นแบบอย่างการปลูกป่า ก็ได้ พอดีวันนี้ก็ <coughs> ไปเบิก เงินให้ กับ รถที่มาชักล่องให้ ก็พอดีเลยไปเจอกับ เจ้าของร้านทองเขาถามบอกว่า พี่ เอาตังมาฝากเหรอ บอกตังไม่มีจะฝากหรอก ตอนนี้ก็ มาถอนไปให้คนงาน เขาก็ถามบอกพี่ทำอะไร ก็บอกว่าตอนนี้กำลังปลูกป่า เขาบอกอืม เขาเองเขาก็อยากจะปลูกป่าเหมือนกัน มีที่อยู่ จะบอกขายก็ขายไม่ได้ <coughs> อยากจะปลูกป่า ก็ไม่รู้จะ ไปหาต้นกล้าพันธุ์ที่ไหนก็บอกว่าไปเลยศูนย์พัฒนา <coughs> ศูนย์เพาะชำ พืช ของจังหวัดลพบุรีได้เลยถ้าอยู่เขตนี้ก็อยู่ ไปขอได้เลยช่วงนี้เขาเปิดแล้วนะคะเปิดมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะคะแล้วก็กรกฎานะคะ สองเดือนนี้จะเปิดให้เราไป <coughs> ขอต้นกล้าได้ฟรีนะคะ ก็สารพัดต้นนะคะเราอยากปลูกต้นอะไรเราก็ศึกษาดูได้แล้วก็ชอบต้นไหนก็ปลูกต้นนั้น แต่ของบ้านไร่วังพยอมนี้ไม่ได้ขอนะคะ เพราะเอง <coughs> มาตรฐาน ไม่ต้องกลัวตายทนมือทนแรงนะคะ แต่ก็ สองวันนี้สงสัยจะต้องปลูกเองเพราะว่า คนงานยังหาไม่ได้นะคะ ก็หาต้องหาคนที่สามารถควบคุม แล้วก็ด้วย เราต้องใกล้ชิดได้ เพราะว่ากลัวพลาดแบบปีก่อน ปลูกไว้ตื้นๆกลบแป๊บกบแป๊บ พอฝนทิ้งช่วงทิ้งช่วงไม่นานนะแค่ประมาณยี่สิบวันได้อะต้นไม้ตายหมดเลยแห้งตายกรอบหมดเลย เหลืออยู่ก็คือเหลืออยู่แค่ต้นสัก กับต้นมะค่าโมงมะค่าโมงอยู่เหลืออยู่ห้าสิบต้น แล้วก็ ต้นสักสักทองเหลืออยู่ประมาณ ถึงสิบต้นหรือเปล่า แล้วก็ ยางนาเหลืออยู่สองต้นก็ ไม่ค่อยจะสมประดีเลยไถทิ้งไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะปลูก ต้นกำปูแทน ขายไม้ได้สิบปีนี้ก็ โอบ ประมาณสามคนโอบนะคะต้นกำปูนะคะ ก็สามารถเรา ตัด ต้นขายเข้าโรงงานเฟอร์นิเจอร์ได้นะคะ อันนี้ก็ทำงานไปด้วยก็คุยเรื่อง การปลูกต้นไม้ไปด้วยนะคะนี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้เกลือนะคะ <coughs> เป็นเกลือทะเลหรือว่าเกลือสมุทร นะคะ เป็นเกลือเม็ดใหญ่ๆขาวๆสะอาดแบบนี้นะคะต้องคัดดูนะคะบางร้านนี่สกปรกมากดำ ไม่สวยเลยนะคะต้อง อันนี้เขาเรียกว่า เป็นเกลือหน้านะคะนี่ค่ะ เราก็จะเคล้าเกลือแบบนี้ เคล้าเกลือเสร็จเราก็ ใส่ถุงนะคะ จะเอาถุง แค่กิน ในแต่ละครั้งหรือจะเอาถุงหนึ่ง กิโลสองกิโลสามกิโลก็อันนี้แล้วแต่เราเลยนะคะ <coughs> เสียงก็จะเครือเครือนิดนะคะเพราะว่าอากาศ <coughs> เริ่มเย็นแล้วก็ฝนตกหนักไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตกหนักพอสมควรแต่ก็ตก ใช้เวลาตกไม่มากนะคะ ใช้เวลาตก สักประมาณ ยี่สิบนาทีเนาะน่าจะได้ประมาณนั้นนี่ค่ะเกลือเราก็เคล้าไปแบบนี้ ถ้าเราไม่ต้องการให้ เพราะว่าเขา หนอหนออันนี้จะอ่อนมากนะคะถ้าเรากลัวว่าเขาจะหักป่นที่เราสับไปแบบนี้ก็ บางคนจะว่าหยาบนะคะอันนี้ไม่หยาบถ้าเราเคล้าเคล้าเกลือแล้วขยำไป จะทำให้ เขาหักเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะอันนี้ก็แค่คลุกเคล้าก่อนนะคะ ให้เขานิ่มตัวแล้วค่อยค่อยๆขยำได้นะคะ แต่บ้านไร่วังพยอมเที่ยวนี้จะไม่ขยำก็คือจะคนคนควักควักแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวใส่ถุง มัดไว้ แล้วเดี๋ยวเกลือเขาก็จะดำเนินการของเขาเอง ความขมก็จะหายไป เวลาเราจะกินเราก็เอามาต้มนะคะเอามาต้มน้ำ สักพักหนึ่ง แล้วก็ แกงจะเหมือนหน่อไม้สดแบบนี้เลยนะคะแบบนี้เราก็ไปต้ม แล้วก็เอาแกงได้เลยนะคะจะออกขมนิดๆอร่อยมาก ลูกสาวนี่ชอบมาก มาก่อนนี้บอกชอบหน่อไม้ดองแม่ดองอร่อย ตอนที่บ้านไร่พยอมไปก็สับหน่อไม้ไปสักประมาณสองกิโลได้นะ โอ้ยกิน บอกโอ้โหแม่อร่อยจัง อันนี้ก็อร่อยอันนั้นก็อร่อยเนาะ เราเป็นแม่คน แค่ลูกบอกว่าอร่อยนี่ก็ดีใจแล้วลูกกินข้าวได้ก็ดีใจแล้ว ลูกหายเจ็บหายป่วยก็ดีใจแล้ว นี่ค่ะ ก็คนไว้แบบนี้ใส่ถุงได้เลยนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ใส่ถุงให้ดูนะคะเพราะว่า เดี๋ยวจะไปทำกับข้าวกินแล้วนะคะหิวแล้วค่ะวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่พยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ